สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านคะกลับมาเจอกันนะคะ ทางช่อง Live United นำเสนอเรื่องราวข่าวสารในวงการฟุตบอลนะคะ โดยเฉพาะสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ ในคลิปนี้นะคะหลังจากที่หยุดไปสองวันนะคะ มีเรื่องราวข่าวสารนำมาอัปเดตมากมายเลยนะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วยการซื้อขายสโมสรนะคะ ความสนใจในตัวนักเตะนะคะ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเมื่อคืนนี้นะคะ กับการคว้าแชมป์คาราบาวคัพนะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันเลยนะคะ กับเรื่องราวของครอบครัวเกลเซอร์นะคะ ลังเลที่จะขายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีรายงานมาว่าโจเอล เกลเซอร์ อารอม เกลเซอร์ ไม่เต็มใจนะคะ ที่จะอนุมัติการขายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมด ครอบครัวเกลเซอร์ประกาศเมื่อเดือนพฤศจิกายนว่าพวกเขาจะสำรวจทางเลือกเชิงกลยุทธ์สำหรับแชมป์อังกฤษ ยี่สิบ สมัย เรนกรุ๊ปกำลังจัดการขายซึ่งมีศักยภาพได้กำหนดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สำหรับผู้สนใจที่จะยื่นประมูลเซอร์จิม แรชคลิฟซึ่งปัจจุบันเป็นเจ้าของสโมสร โอ จี ซี Nice ของฝรั่งเศส และเครื่องแต่งกายโรซานสปอร์ตของสวิต และชีคจัสบินฮามัดอันธานีของกาตาร์นะคะ ได้ยื่นต่อสาธารณะว่าพวกเขานั้นได้เสนอราคาอยู่บนโต๊ะ กองทุน hedge fund อเมริกันนะคะ เชื่อกันว่าเป็นหนึ่งในห้าข้อเสนอซึ่งมีศักยภาพซึ่งหยิบยกขึ้นมาในขณะที่มีรายงานมาว่าเกลเซอร์กำลังพิจารณาการลงทุนภายนอกหรือการขายทั้งหมด แต่มีข้อเสนอแนะที่ว่าสมาชิกในครอบครัวมีมุมมองที่แตกต่างกันเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุด จากรายงานข่าวของ The Atlantic โจเอล และอาฟรามเกลเซอร์ ประธานบริหารรวมไม่เต็มใจนะคะที่จะขายสโมสร อารอนได้ระบุว่าเขายังคงมีส่วนร่วมทางอารมณ์กับสโมสร แล้วเขาก็ได้เข้าร่วมการแข่งขัน อี เอฟ แอล คัพรอบชิงชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์นี้เจ้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ดูนะขณะได้นั่งดูนะคะ ขณะที่ปีศาจแดงนั้นคว้าถ้วยรางวัลแรกในยุคของเอริกเทนฮากหลังจากที่เอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วย สอง ประตูต่อศูนย์ ความพยายามของคาเซมิโลและสเวนบอชมัตนะคะแต่อย่างไรก็ตามสมาชิกอีกสี่คนในครอบครัวได้แก่เควิน ไบอัม เอ็ดเวิร์ด และดาซี่ ต่างก็กระตือรือร้นที่จะตัดความสัมพันธ์กับปีศาจแดง รายงานได้อ้างว่าพวกเขาไม่ต้องการความสนใจในการเป็นเจ้าของของสโมสรอีกต่อไป และกำลังจะมองหาผลกำไรจากการลงทุนครั้งแรก มีความเชื่อที่ว่าการเสนอราคาทั้งหมดนะคะ ส่งมาต่ำกว่าราคาที่สโมสรได้ตั้งไว้นะคะ หกพัน ล้านปอนด์ ซึ่งมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจเช่นกัน เคียเรียน แม็กไกวร์นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินฟุตบอลนะคะ ให้สัมภาษณ์กับ The Atlantic เชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่เกลเซอร์นั้นจะอยู่ต่อ แม็กไกวร์ได้กล่าวว่าฉันยังคงคิดว่ามันเป็นไปได้มากกว่าที่จะเป็นไปได้ มันเป็นไปได้เพราะพวกเขาเกลเซอร์เชื่อมั่นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีค่ามหาศาลและถ้าหากคนอื่นได้แบ่งปันมุมมองนั้น แล้วทำไมจะต้องขาย ขณะเดียวกันในสนามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเวลาไม่นานสำหรับการฉลองความสำเร็จใน อี เอฟ แอล ครับ พวกเขานะคะจะต้องหันเหไปให้ความสนใจใน เอฟ เอ ครับรอบที่ห้านะคะ ซึ่งจะเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดวันพุธนี้นะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวอัปเดตการซื้อขายสโมสรนะคะ มีข่าวมาว่านะคะเขาจะเปลี่ยนใจไม่ขายแล้ว ตามต่อมาด้วยนะคะ กองทุนป้องกันความเสี่ยงอเมริกันสัญญาว่าจะปรับปรุงโอลด์แทรฟฟอร์ดมูลค่า สองพัน ล้านปอนด์ มีรายงานมาว่ากองทุน Hedge Fund นะคะ อี ไอ เอ็ม ของอเมริกันเตรียมที่จะระดมทุน สองพัน ล้านปอนด์ของโอลด์แทรฟฟอร์ด แม้ว่าพวกเขานั้นจะไม่ประสบความสำเร็จในการซื้อกิจการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตาม ครอบครัวเกเซอร์ได้ยืนยันเมื่อเดือนพฤศจิกายน พวกเขากำลังพิจารณาทางเลือกเชิงกลยุทธ์ รวมถึงการลงทุนใหม่ในสโมสร การขายหรือการทำธุรกรรมอื่นๆ อีรอนได้ส่งข้อเสนอไปยังเรนกรุ๊ปซึ่งกำลังสำรวจข้อตกลงที่มีความเป็นไปได้ในนามของครอบครัวเกรเซอร์กองทุน Hedge Fund ของอเมริกันซึ่งนำโดยมหาเศรษฐีพอล ซิเกอร์เคยมีส่วนร่วมในฟุตบอลหลังจากเป็นเจ้าของ เอ ซี มิลาน ยักษ์ใหญ่ของอิตาลี ระหว่างกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่จะขายให้กับ เรดเบิร์ด บริษัทหลักทรัพย์เอกชน การเสนอราคาของอีรอนเป็นหนึ่งในสามรายการซึ่งได้รับการเปิดเผยต่อสาธารณะ หลังจากที่ชีคจัสซิมบินฮาเมดอันธานี และเซอร์จิมแรชคลิฟนะคะ ได้ออกมายืนยันว่าพวกเขาได้ยื่นข้อเสนอสำหรับสโมสรแล้วชีคจัสซิมนะคะ มีความกระตือรือร้นที่จะเข้าครอบครองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเต็มรูปแบบ ขณะที่แรชคลิฟนั้นได้ตั้งเป้าว่าจะซื้อ หกสิบเก้ เปอร์เซ็นต์ ที่เกรเซอร์นั้นเป็นเจ้าของในปัจจุบัน ตามรายงานข่าวของ Daily Mail เช่นเดียวกับการข้อเสนอของสโมสร อีรอนได้ยื่นข้อเสนอเพื่อเป็นทุนนะคะ สร้างสนามหากเกรเซอร์นั้นตัดสินใจที่จะรักษาการควบคุมหรือขายให้กับผู้ซื้อรายอื่น ข้อเสนอของเอเรียนนะคะ อีรอนนะคะ อาจจะสร้างความสนใจให้กับตระกูลเกรเซอร์ ซึ่งมีรายงานมาว่ากำลังพิจารณาว่าจะเลิกควบคุมสโมสรอย่างเต็มตัวหรือไม่ รายงานล่าสุดได้บอกว่าโจเอลเกรเซอร์และน้องชายอารอมเลมเซอร์ ไม่เต็มใจที่จะขาย ซึ่งแตกต่างจากท่าทีของสมาชิกในครอบครัวอีกสี่คน การพัฒนาสโมสรสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นคาดว่าจะมีความสำคัญเป็นอันดับแรกสำหรับผู้ซื้อซึ่งมีศักยภาพ และสโมสรก็ได้รับการเสนอทางเลือกสำหรับอัปเกรดซึ่งมีศักยภาพให้กับสนามแล้วสถาปนิกนะคะ ป๊อปปูลัส ผู้ออกแบบสนามกีฬาท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ส่งแผนซึ่งรวมถึงการพัฒนาขึ้นใหม่ หนึ่งพัน ล้านปอนด์ หรือสนามกีฬาใหม่ สองพัน ล้านปอนด์ อารอมเกรเซอร์ เข้าร่วมที่เวมบลีย์เมื่อวันอาทิตย์เข้าชม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ นัดชิงเอาชนะ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดใน อี เอฟ แอล คัพรอบชิงชนะเลิศเป็นการสิ้นสุดการรอคอยระยะเวลา หก ปีของสโมสรนะคะ ในการได้ถ้วย สี่เท่ายังอีก สี่ ถ้วยรางวัลนะคะ ยังมีความสำคัญที่มีความเป็นไปได้สำหรับทีมของเอริกเทนฮาก อาจจะต้องเผชิญหน้ากับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในรอบที่ ห้า ของ เอฟ เอ ครับ วันพฤหัสบดีนี้นะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่กองทุน Hedge Fund ของอเมริกันนะคะ ได้ยื่นข้อเสนอว่าจะ ปรับปรุงโอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะ ปรับปรุงสนาม ตามต่อมาด้วยแอตเลติโกมาดริดนะคะ เตรียมที่จะเปิดศึกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีเพื่อคว้าตัววิคเตอร์โอซิมเฮน มีรายงานมาว่าแอตเลติโกมาดริดได้ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับการแย่งตัววิคเตอร์โอซิมเฮน ยักษ์ใหญ่จากสเปนนะคะ ซึ่งเตรียมจะเป็นคู่แข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีสำหรับกองหน้านาโปลีด้วยวัย ยี่สิบสี่ ปี มีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมสำหรับสโมสร ยิงไปแล้วถึง ยี่สิบเอ็ด นัด และ สี่ แอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบห้า นัดในทุกรายการนะคะสำหรับฤดูกาลนี้ ในซีเรียลอาร์ โอซิมเฮนทำไปได้ สิบเก้า ประตูและ สิบ และ สี่ แอสซิสต์นะคะ จากการลงเล่น ยี่สิบ นัด ตอนนี้นะคะนำหน้าอินเตอร์มิลานอันดับสองอยู่ สิบแปด แต้ม ดาวเตะทีมชาติไนจีเรียนะคะทำไปได้ สอง ประตูในแชมเปี้ยนลีก โดยทีมของลูเซียโน สปาเลตติอยู่ใน สิบหก ทีมสุดท้าย เอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต สอง ประตูต่อศูนย์ในเลกแรกของการปะทะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยมีโอซิมเฮนลงเล่นนะคะ ตารางคะแนนในเยอรมันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีก็ได้ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับกองหน้ารายนี้ เชื่อกันว่าสโมสรในอิตาลี มีมูลค่าค่าตัวของเขานะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรนะคะ หรือราวๆ หนึ่งร้อยหก ล้านปอนด์แต่อย่างไรก็ตามจากข้อมูลข่าวได้บอกว่ามีความสนใจอย่างแท้จริงจากแอตเลติโกด้วยเขานั้นมุ่งมั่นที่จะชนะการแข่งขันเพื่อแย่งลายเซ็นของนักเตะชาวไนจีเรียคนนี้นะคะในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึง รายงานได้อ้างว่าจาวแฟริกกำลังยืมตัวที่เชลซีสามารถที่จะย้ายออกไปแบบถาวรได้ ซึ่งจะสร้างเงินทุนที่จำเป็นสำหรับการย้ายทีมโอซิมเฮน แอตเลติโกยังแสดงให้เห็นด้วยว่าการย้ายของแฟริกด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านปอนด์เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเก้า พวกเขาหวังว่าที่จะพร้อมที่จะทุ่มเงินก้อนโตนะคะเพื่อซื้อนักเตะที่เหมาะสมทำให้พวกเขาอยู่ในตำแหน่งแย่งชิงลายเซ็นของโอซิมเฮนได้ทีมของดิเอโก ซิเมโอเน่จะต้องคว้าถ้วยแชมเปี้ยนลีกให้ได้ในฤดูกาลหน้าเพื่อโอกาสในการเซ็นสัญญากับกองหน้ารายนี้ แล้วตอนนี้พวกเขาก็อยู่อันดับที่สี่ของตารางลาลีกา มีอยู่ สี่สิบสอง คะแนนนะคะ นำหน้าเรอัลเบติสอยู่อันดับห้า สอง คะแนนโอซิมเฮนทำไปได้ สี่สิบเก้า ประตูและ สิบสาม แอสซิสต์จากการลงสนาม แปดสิบเจ็ด นัดให้กับนาโปลีนับตั้งแต่ย้ายมาจากลีดในเซเรียอาเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ ในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะคะกับ อี เอส พี เอ็น โอซิมเฮนล้มเหลวในการแยกแยะการย้ายทีมในอนาคตอันใกล้เมื่อคุณทำได้ดีสโมสรชั้นนำทั่วโลกก็กำลังจับตามอง ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในลีกท็อปไฟว์และการสามารถที่จะดึงดูดความสนใจจากสโมสรชั้นนำเหล่านี้ได้ แสดงให้เห็นว่าผมนั้นกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วมันก็ทำให้ผมนั้นมีแรงจูงใจที่จะทำมัน ให้กับตัวเองแล้วทีมมากขึ้น โอซิมเฮนได้กล่าวไว้ แต่ตอนนี้ผมโฟกัสไปที่นาโปลีและพวกเขาก็มีบทสรุป ผมแค่ต้องการช่วยทีมให้ชนะการแข่งขันและคว้าแชมป์เมื่อจบฤดูกาล เราจะรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่นั่นก็ไม่ใช่ แล้วแต่ผมมันเป็นเรื่องของสโมสรที่จะตัดสินใจ ออเรนลิโอ เดลอเลติสนะคะ ประธานนาโปลีได้กล่าวกับสื่อว่าผมบอกได้เลยว่าโอซิมเฮนนั้นไม่ได้มีไว้ขายนักเตะของเราเป็นที่ต้องการ แต่ผมก็ไม่จำเป็นต้องขายใคร เราไม่มีหนี้สิน อย่างไรก็ตามนะคะ เชื่อกันว่าทีมจากอิตาลีนั้นเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์ แล้วสโมสรก็อยู่ในสถานะที่แข็งแกร่ง เมื่อพูดถึงอดีตดาวรุ่งของวอลฟสบวร์ก เนื่องจากว่ามีสัญญาอยู่ที่ซาดิโอ ดิเอโก อาร์มันโด มาราโดน่านะคะ จนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพัน ยี่สิบห้า แล้วนี่ก็คือแอตเลติโกมาดริดนะคะ เตรียมที่จะ สู้กับเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ในการคว้าตัวโอซิมเฮนนะคะ ตามต่อมาด้วยเรอัลมาดริดนะคะ อาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์กระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวปอตอเลสในช่วงซัมเมอร์เรอัลมาดริดอาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่างก็ให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับตอปอเรสปราการหลังของบียาร์เรอัลในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ อนาคตของเขานะคะเป็นประเด็นในตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อไม่กี่ช่วงที่ผ่านมา โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักนะคะกับบริการของเขาเมื่อปีที่แล้วปีศาจแดงนั้นได้ถูกกล่าวหาว่าเกือบที่จะเซ็นสัญญากับเขาแล้ว ก่อนที่เอริกเทนฮากหัวหน้าโค้ชคนใหม่จะเข้ามา มีการสั่งพักเบรกเพื่อมุ่งความสนใจไปที่เซ็นสัญญากับลิซานโดมาร์ติเนสจากอาแจ็กแทส เชื่อกันว่าสเปอร์ใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับตอเรสในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่กองหลังรายนี้นะคะ ตอเรสก็ตัดสินใจที่จะอยู่กับบียาร์เรอัลต่อไป เพื่อเป็นตัวแทนของสโมสรในแชมเปี้ยนลีกตอนนี้ไม่มีอะไรเลย มีการพูดคุยกันอยู่ เหมือนทุกๆปี ฉันรู้สึกสบายใจที่ได้อยู่ที่ที่พวกเขาต้องการ สโมสรแห่งชีวิตของฉัน แล้วตอนนี้ฉันก็มีข้อเสนอ ซึ่งฉันให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก สื่อ เอ เอส นะคะ ได้อ้างคำพูดของตอเรสในตอนนั้น ในตอนนี้ยังไม่มีอะไร สิ่งเดียวที่ผมมีก็คือข้อเสนอจาก บี อาร์ เอ แอล ดังนั้นผมจึงใจเย็นมาก ตอเรสได้กล่าวกับดิการเรียนนะคะ ภายหลังว่าแรงดึงดูดในการเล่นแชมเปี้ยนลีกกับทีมของเมืองของฉันนั้นยิ่งใหญ่มาก ฉันชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้น นี่เป็นเพียงครั้งที่สี่ที่ บี อาร์ เอ แอล เข้าถึงแชมเปี้ยนลีก แสดงให้เห็นว่ามันยากแค่ไหน และมันก็เป็นความฝันที่จะได้เล่นในการแข่งขันกับสโมสรตลอดชีวิตของผม ชาวสเปนเป็นผู้เล่นคนสำคัญนะคะ ในฤดูกาลนี้มีลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบสี่ ครั้ง สโมสรกำลังเผชิญกับการต่อสู้ที่ยากเย็นนะคะ ในการผ่านเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ปัจจุบันรั้งอันดับที่ เก้า ในลาลิกา จากข้อมูลข่าวนะคะฟรานซิสนะคะ บีอาร์เอล พร้อมที่จะขายตอเรสในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยสโมสรตั้งเป้าที่จะขายไว้ที่ ห้าสิบ ล้านยูโร รายงานได้อ้างว่าเรียลอันเมติสนใจในตัวปราการหลังรายนี้นะคะ ซึ่งเขานั้นเข้าสู่ช่วง สิบแปด เดือนสุดท้ายของข้อตกลงปัจจุบัน หมายความว่าทางฝ่ายของลิเก้เซเตียนไม่ได้อยู่ในสถานะที่แข็งแกร่งนะคะ ก่อนตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์ขณะเดียวกันท็อตแนมก็ได้รับการกล่าวขานว่ากำลังมองหาจุดสนใจของพวกเขา แต่ทางฝั่งของอันโตนิโอคอนเต้นั้นมีแนวโน้มที่กำลังจะต้องเผชิญกับการแข่งขันอย่างอาร์เซนอล คู่แข่งจากลอนดอนเหนือ ตอเรสนั้นเข้ามาในระบบเยาวชนของมิยาเรอัลนะคะ พัฒนาในกลุ่มต่างๆ จนได้เป็นตัวแทนชุด B นะคะ ก่อนที่จะเปิดตัวกับทีมชุดใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ชาวสเปนรายนี้นะคะ ลงเล่นให้กับทีมชุดปัจจุบันไปแล้วนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นัด ทำไปได้ สิบเอ็ด ประตูและ ห้า แอสซิสต์ เชื่อกันว่า นิวคาสเซิลยูไนเต็ด แอสตันวิลล่า จูเวนตุสนะคะ กำลังจับตาดูสถานการณ์ของตอเรสอย่างใกล้ชิดด้วยเช่นกันนะคะและนี่ก็คือเรื่องราวความสนใจในตัวปอโตเลสนะคะ เรอัลมาดริด อาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะ กระตือรือร้นอยากจะเซ็นสัญญากับเขา ตามต่อมาด้วยดาบิดลายานะคะ ได้เปิดทางออกจากเบรนท์ฟอร์ด ท่ามกลางการพูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซี ดาบิดลายาผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดได้เปิดเผยว่าเขาปฏิเสธข้อเสนอสัญญาสองฉบับนะคะของเบรนท์ฟอร์ดโดยนายทวารชาวสเปนกำลังพิจารณาอนาคตของเขากับทีมของโทมัสแฟรงค์ด้วยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ ย้ายมาจากแบล็คเบิร์นโรเวอร์มาที่เบรนท์ฟอร์ดในปี สองพันสิบเก้า ลงเล่นให้สโมสรไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบหก นัด รวมถึง สี่สิบเจ็ด เกมในพรีเมียร์ลีก รายานั้นมีฟอร์มซึ่งน่าประทับใจกับเบรนท์ฟอร์ดในฤดูกาลนี้ เก็บคลีนชีทไปถึง แปด เกมจาก ยี่สิบสี่ นัด เสียไปเพียงแค่ สามสิบเอ็ด นัดเท่านั้น สามสิบเอ็ด ครั้งเท่านั้นนะคะ ขณะที่มีการคาดเดาอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับอนาคตของเขา นักเตะทีมชาติสเปนมีสัญญากับทีมของแฟรงค์นะคะ จนถึงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีนะคะ ต่างก็ให้เครดิตถึงความสนใจในตัวรายา ได้ยืนยันว่าเขาปฏิเสธข้อเสนอสัญญาสองฉบับจากทีมปัจจุบันของเขา ผู้รักษาประตูรายนี้เปิดประตูสู่ทางออกในช่วงซัมเมอร์ได้ออกมายอมรับนะคะว่าเขาต้องการเล่นในยุโรปและต้องการต่อสู้เพื่อแชมป์รายการสำคัญ ในขั้นตอนนี้ของอาชีพของเขา ฉันปฏิเสธสัญญาสองฉบับ ซึ่งฉบับเมื่อปีที่แล้วและอีกฉบับในเดือนมกราคมนี้ มันไม่ใช่ข้อเสนอที่เรากำลังมองหา ฉันพูดได้แค่นั้น รายาได้กล่าวกับ The Atlantic ผมมีสัญญาอยู่ที่นี่ดังนั้นผมยินดีที่จะจบเรื่องนั้น และคุณก็ไม่มีทางรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงซัมเมอร์ บางทีสโมสรต้องการขาย อาจจะไม่ บางทีผมอาจจะต้องการอยู่ต่อ ผมโฟกัสกับฟุตบอล ผมนั้นมีความทะเยอทะยานสูง ผมต้องการเล่นในยุโรป แล้วต้องการสู้เพื่อคว้าแชมป์ ผมต้องการต่อสู้เพื่อคว้าแชมป์ยุโรป ผมเชื่อมั่นในตัวเองว่าจะเล่นในประเภทนี้ได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะอยู่ในตลาดสำหรับผู้รักษาประตูคนใหม่อย่างน้อยหนึ่งคนนะคะ โดยที่ดาบิดเดเคอาร์และทอมฮีตัน ทั้งคู่มีข้อตกลงจนจะจบฤดูกาลนี้เท่านั้นนะคะ เดเคอาร์คาดว่าจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ โดยฮีตันสามารถที่จะย้ายออกไปแบบฟรีๆ ขณะที่แจ็คบาร์แลนด์ยืมตัวมาจากคริสตัลพาเลซเท่านั้น ดีนเฮนเดอร์สันเตรียมที่จะกลับคืนสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากยืมตัวไปเล่นที่นอตติงแฮมฟอเรสต์นะคะ แต่เขาคาดว่าจะสามารถย้ายออกได้แบบถาวรขณะเดียวกันเชลซีก็คาดว่าจะมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่ด้วยเช่นกัน เนื่องจากคู่ต่อสู้อย่างเอป้า อาริสบาลากานะคะ และเอดูอาร์แมนนี่ ปัจจุบัน เกป้านะคะ เป็นเบอร์หนึ่งของทีม และเชื่อกันว่าเกรแฮมพอตเตอร์ไม่เชื่อว่าเขานั้นจะเป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งพบว่ามันเป็นการยากในการสร้างความประทับใจ นับตั้งแต่ย้ายมาจากแอตแลนติกบิลบาวด้วยเงินก้อนโต เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบแปด แล้วนี่ก็คือเรื่องราวที่ดาบิดดายานะคะ เปิดทางนะคะ ต้องการเล่นในสโมสรในอังกฤษนะคะ ตามต่อมาด้วยนะคะ การได้แชมป์ อี เอฟ แอล ครับนะคะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นคว้าถ้วยแรกในรอบ หก ปีนะคะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าถ้วยแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด โดยปีศาจแดงนั้นเอาชนะทีมของทีมจากพรีเมียร์ลีกอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วย สองประตูต่อศูนย์ในนัดชิงชนะเลิศ อี เอฟ แอล ครับที่เวมบลีย์นะคะ บ่ายวันอาทิตย์ของอังกฤษ เวลาสามทุ่มนี่เวลาห้าทุ่มครึ่งของบ้านเรานะคะ ก่อนการแข่งขันถ้วยรางวัลชิ้นสุดท้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นก็คือถ้วยยูโรปาลีกเมื่อ หก ปีที่แล้ว ความสำเร็จ สอง ประตูเหนือเดอะแม็กพายทำให้เอริกเทนฮากคว้าถ้วยรางวัลถ้วยแรกนับตั้งแต่เขาเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วนิวคาสเซิลกำลังค้นหาถ้วยรางวัลชิ้นสำคัญของพวกเขา แต่ทีมของเอ็ดดี้ฮาวก็พบว่าตัวเองเสียไป สอง ประตูในช่วงเวลานั้น โดยมีคาเซมิโร่นะคะทำประตูได้ก่อน แล้วก็มาคาแรชฟอร์ดนะคะ ยิงผ่านลอริสคาริอุสไปเป็นประตูที่สองนะคะ อารอมเกเซอร์เจ้าของร่วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เข้าร่วมดูด้วยที่เวมบลีย์ทางกลางการเก็งกำไรอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของเจ้าของคนใหม่ ซึ่งยังคงอยู่นะคะ ในฤดูกาลนี้การปรากฏตัวของพวกเขาใน เอฟ เอ คัพและยูโรปาลีก แรชฟอร์ดมีชื่อเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงแม้ว่าจะมีความกังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเขาในเกมที่เจอกับบาร์เซโลนาในศึกยูโรปาลีก ขณะที่เดียโกดาโรน อองโตนี่นะคะสามารถเล่นจากเกมโต้กับยุโรปกับจ่าฝูงลาลิก้าเมื่อวันพฤหัสบดี ข่าวพาดหัวของทีมนิวคาสเซิลได้เกี่ยวข้องกับผู้รักษาประตูของเขา โดยคาริอูสเปิดตัวกับสโมสร และการปรากฏตัวครั้งแรกในรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด วัน เนื่องจากนี้โป๊ปนั้นได้ถูกพักนะคะ มาตินดูบราฟกาก็ไม่มีสิทธิ์นะคะ ไม่พร้อมสำหรับลงสนามทั้งคู่ การเริ่มต้นมีชีวิตชีวามากขึ้นในเมืองหลวงของอังกฤษ ทั้งสองทีมส่งผู้เล่นไปข้างหน้าแนวรุก แรชฟอร์ด อองเอนโทนีนะคะ มีส่วนร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขณะที่อารันแซงมัสซิมินนะคะ และมิเกลอันมิลอสนะคะ มีส่วนร่วมกับขุนพลดารอนได้รับใบเหลืองใบแรกจากเกมของแฮงแซงมักซิแมงล้มลงในพื้นที่นาทีที่ เก้า ทำให้เขานั้นต้องตกอยู่ในสถานการณ์ซึ่งยากลำบาก ด้วยเหลือฟุตบอลให้เล่นอีกมาก โอกาสแรกของเขานะคะ การแข่งขันมาจากวูชเวชฮอสในนาทีที่ สิบสาม เขาหาพื้นที่ว่างในกรอบเขตโทษ นิวคาสเซิลนะคะ แต่กองหน้ายูไนเต็ดที่ยืมตัวมาก็ไม่สามารถที่จะผ่านเข้าไปได้ โอกาสอีกครั้งมาถึงเมื่อปีศาจแดงในนาทีที่ สิบห้า เมื่อดาโรนนั้นจ่ายบอลต่ำอันตรายเข้าไปในกรอบเขตโทษของนิวคาสเซิลแต่ฟาเบียนชาก็พอที่จะสกัดบอลได้ก่อนที่คาริอูสนั้นจะสกัดความพยายามของอันโตนี่ไว้ได้สบายๆดาวิดเดเคอาร์ผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะเซฟลูกยิงจากแซงมักซิมินในนาทีที่ สามสิบสอง หลังจากที่ชอนลองสตาร์ฟักส์ นะคะทำให้เกิดปัญหาในกรอบเขตโทษของปีศาจแดงด้วย ทีมของเอริกเทนฮากขึ้นนำในนาทีที่ สามสิบสาม จากคาเซมิโลลูกโมงนะคะฟรีคิกของลูกชอเข้าไปที่หลังตะข่าย มีการตรวจสอบด้วยนะคะ วี เอ อาร์ เป็นเวลานานเพื่อหาจังหวะล้ำหน้าซึ่งมีความเป็นไปได้ แต่ประตูนั้นก็ยังคงอยู่ด้วยแชมป์อังกฤษ ยี่สิบ สมัยสามารถที่จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศ อี เอฟ แอล คัพได้ อันมิรอนซาร์สหนึ่งข้ามคานไปนะคะในนาทีที่ สามสิบแปด ขณะที่ผู้มาเยือนนั้นต้องการตอบโต้ แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำประตูที่สองในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะต่อมาแรชฟอร์ดต่อสู้กับความฟิตของเขาตั้งแต่เริ่มเกม กองหน้ารายนี้ช่วยให้ปีศาจแดงขึ้นนำสองประตูนะคะ เป็นประตูที่สองเมื่อเขานั้นเก็บบอลจากเวชฮอตได้ก่อนที่จะหวดคาริอูสด้วยการเบี่ยงตัวออกจากบอชแมนทำให้ผู้รักษาประตูนิวคาสเซิลนั้นยากมากขึ้น เดอะแม็กพายมีโอกาสที่จะลดการขาดในครึ่งในครึ่งหนึ่งนาทีที่ สี่สิบสาม นะคะ เมื่อแดนเบิร์นผงกหัวให้อามิลอนนะคะ ข้ามผ่านไปยังประตู แต่ความพยายามของเขาก็อยู่ห่างเสา ก่อนที่คาริอุสนะคะ จะทำได้พีดำได้เพื่อเพียงแค่ป้องกันนะคะ การเคลื่อนตัวของเวชฮอร์สอันทรงพลังในช่วงครึ่งหลังของช่วงแรก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสทำประตูที่สามในช่วงครึ่งต้นหลัง เมื่อแรชฟอร์ดพบเฟรชนอกกรอบเขตโทษของนิวคาสเซิลแต่นักเตะชาวบราซิลก็วางบอลไปข้างเสาก่อนที่คาริอุสนั้นจะหยุดยิงของแอนโทนี อารอนวานมิสกาได้รับการแนะนำตัวสำหรับดารอนในช่วงพัก ได้รับใบเหลืองแล้ว เขาก็สกัดกั้นที่สำคัญในช่วงกดดันของนิวคาสเซิล บรูโน่ เฟอร์นันเดสเปิดบอลระยะไกลไปชนคานนะคะ ก่อนที่คาดิอุสนั้นจะเซฟจากลูกเตะมุมของเวชฮอร์สโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มองหาลูกที่สาม ซึ่งจะทำให้การแข่งขันนั้นจบลงอย่างแน่นอน นิวคาสเซิลกดดันอีกฝ่ายแต่ฝ่ายของฮาวก็พยายามดิ้นรนเพื่อหาโอกาส โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นป้องกันขอบเขตโทษได้ดีมาก แซงมักซิมันเป็นภัยคุกคามอย่างต่อเนื่องแต่วานบิสกาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเทียบเท่ากับความท้าทาย โดยแบ็คขวารายนี้ปรับตัวกับจังหวะการแข่งขันได้อย่างน่าประทับใจหลังจากเข้าสู่ช่วงพักเบรก สกอตต์แม็กโทมิเน่และมาเซลซาบิเซอร์นะคะ ออกจากมานั่งสำรองก่อนเวลา ยี่สิบ นาที โดยเฟรสและเวชฮอตนั้นออกจากสนามที่เวมบี้ ซึ่งเห็นแรชฟอร์ดจ่ายบอลเข้าตรงกลาง เด เค อาร์ ก็ทำได้ดีนะคะ ติดต่อการเป็นทริปเปิลอันตรายนาทีที่ เจ็ดสิบสองก่อนที่คาเซมิโร่จะเคลียร์บอลไปได้นะคะ ตามที่คาดกันไว้แรงกดดันจากดีแม็กพายยังคงดำเนินการต่อไปในขั้นตอนสุดท้าย แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็ยืนหยัดเพื่อความท้าทาย โดย เด เค อาร์ สามารถทำงานได้ดีภายใต้แรงกดดัน วานบิสกาก็มีโอกาสขึ้นนำ สามต่อศูนย์ สี่ นาที แต่คาดิอุสก็เซฟไว้ได้จาคอบเมอร์ฟี่เพิ่งพลาดเป้าด้วยจังหวะต่ำที่ยอดเยี่ยมด้วยช่วงท้ายเกม ก่อนที่ เด เค อาร์ นั้นจะเซฟไว้ได้นะคะ ยูไนเต็ดนั้นมีโอกาสสูงที่จะยิงประตูที่สามในช่วงท้ายจากเฟอร์นันเดสคว้าแชมป์ อี เอฟ แอล Cup นะคะ เป็นครั้งที่หกในประวัติศาสตร์ของพวกเขา พวกเขายังคงมีส่วนร่วมใน เอฟ เอ Cup และยูโรปาลีกในสิ่งที่อาจจะประสบความสำเร็จอย่างมาก เกมต่อไปของปีศาจแดงก็คือเกมเหย้าของเวสต์แฮมยูไนเต็ดรอบที่ห้า เอฟ เอ Cup วันพุธ และนิวคาสเซิลก็จะต้องลงเล่นพรีเมียร์ลีกนัดเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้สุดสัปดาห์นี้นะคะ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวบรรยากาศในเกมกับชัยชนะนะคะคว้าถ้วยรางวัลมาได้นะคะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตามต่อมาด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยเอริกเทนฮากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องสร้างประวัติศาสตร์ เอริกเทนฮากหัวหน้าโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อ้างว่าฝ่ายของเขาต้องการสร้างประวัติศาสตร์ของตัวเองที่สโมสร ผู้จัดการแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพูดหลังจากชัยชนะ สองต่อศูนย์ กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดใน อี เอฟ แอล คัพรอบชิงชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะคะ คาเซมิโร่ทำให้ปีศาจแดงขึ้นนำหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมง ก่อนที่ประตูของสเวนบอชมันจะเพิ่มข้อได้เปรียบเป็นสองเท่าในนาทีที่ สาม สิบเก้า แม้ว่านิวคาสเซิลจะพยายามกลับมาสู่เกมอีกครั้งแต่การป้องกันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังมั่นคงในการรักษาถ้วยรางวัลแรกของพวกเขาหลังจากจบเกมเทนฮากก็ได้กล่าวว่าทีมของเขานั้นต้องการสร้างประวัติศาสตร์ซึ่งคล้ายคลึงกับประวัติศาสตร์ที่ทิ้งไว้โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันบางทีมันอาจจะเสี่ยงแต่ผมก็ต้องดิ้นรนผมแค่รักยูไนเต็ดเมื่อผมเห็นเสื้อของเรามันเมื่อฉันเห็นเขตแดนกับแฟนๆเมื่อฉันเห็นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อฉันเห็นประวัติศาสตร์ที่เซอร์อเล็กทิ้งไว้และผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่มากมายพัฒนาขึ้นในทีมสร้างความประทับใจอย่างมากเราต้องทำเช่นเดียวกันทีมนี้มีการสร้างประวัติศาสตร์และมรดกของตัวเองเมื่อโอกาสนี้มาถึงผมคิดว่านี่ก็คือสโมสรที่เหมาะสมกับผมตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่แพ้ใครมาสิบเกมแล้วในทุกรายการเทนฮากเชื่อว่าความสำเร็จของพวกเขาที่เวมบลีย์แสดงให้เห็นว่าพวกเขามาถูกทางแล้วเครื่องเงินแสดงว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่ดีทิศทางที่ดีเทนฮากได้กล่าวมันเป็นถ้วยเดียวและมันก็คือเดือนกุมภาพันธ์แต่มันแสดงให้เห็นแล้วว่าเรากำลังไปในทิศทางที่ถูกต้องสิ่งนี้เป็นแรงบันดาลใจผลักดันที่จะเดินหน้าต่อไปไปในเส้นทางที่ดีปรับปรุงมีความสุขตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่อย่าพอใจมันจะนำไปสู่ความเกียจค้านแล้วเมื่อคุณกลายเป็นคนเกียจค้านคุณก็จะไม่ชนะในเกมต่อไปคุณจะไม่สามารถชิงถ้วยรางวัลได้ มันเป็นโอกาสเป็นไปได้เทนฮากได้กล่าวนี่เป็นแรงบันดาลใจสำหรับคุณและคุณจะต้องเชื่อในสิ่งนั้น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนามในวันพุธนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะพวกเขาจะต้องเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดรอบที่ห้าของ เอฟ เอ คัพนะคะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในคลิปนี้นะคะที่นำมาเสนอให้คุณผู้ชมนะคะขอแสดงความยินดีกับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งนะคะกับชัยชนะได้ถ้วยในครั้งนี้นะคะ และตอนนี้ต้องขอจบรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ